ติววิทย์เข้ามหนึ่งกับพี่ดำวันนี้เรามาติวเนื้อหานอกบทเรียนกันนะครับเรื่องความเข้มข้นของสารละลายถามว่าสารละลายคืออะไรเนาะสารละลายเนี่ยมันมีสมการก็คือสารละลายเท่ากับตัวทำละลายกับตัวถูกละลายครับ สาร ละลาย เท่ากับ ตัวทำละลาย บวกกับ ตัว ถูก ละลายครับอ่า ทีนี้เมื่อเราทราบแล้วว่าสารละลายเกิดจากการรวมกันของตัวทำละลายและตัวถูกละลายเดี๋ยวเราไปดูโจทย์กันเลยครับ โจทย์ถามว่าน้ำส้มสายชูมีความเข้มข้นของกรดน้ำส้มร้อยละห้าโดยปริมาตรไฮไลท์ตรงนี้เลยนะโดยปริมาตรจำนวนสามลิตรนะครับของกรดน้ำส้มเป็นองค์ประกอบกี่ลูกบาศก์เซนติเมตรทีนี้นะครับสิ่งที่น้องจะต้องรู้สำหรับข้อนี้อันแรกเลยก็คือตัวของลิตรครับลิตรเนี่ยนะครับหนึ่งลิตรจะมีปริมาตรเท่ากับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรครับหนึ่งลิตร จะเท่ากับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ยพี่อดำใช้ตัวย่อนะเป็น ซี เอ็ม กำลังสามครับและถัดจากนั้นน้องๆเนี่ยจะต้องทราบในเรื่องของ สูตรนะครับของการหาความเข้มข้นสูตรหลักการง่ายๆเลยครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าสูตรหายังไงพี่อดำมีทางลัดมาช่วยในการหาให้ดูอ่ะอันที่หนึ่งเป็นความเข้มข้น ความเข้มข้น เปอร์เซ็นต์ โดยมวลครับ หลักการง่ายๆนะเดี๋ยวพี่อดำจะบอกสูตรแค่สูตรเดียวแล้วน้องๆเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้เลยครับ หลักการก็คือว่าความเข้มข้นโดยมวลเนี่ยมันจะเท่ากับตัวตั้งนะครับน้องๆจำไว้ว่ามันจะเป็นตัวถูกละลาย ตัวถูก ละลายอ่ะแล้วหารด้วยสารละลายครับ สารละลายแล้วก็คูณด้วยหนึ่งร้อย คูณด้วยหนึ่งร้อยเพื่อทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับทีนี้นะครับน้องก็ต้องรู้ว่าสูตรที่น้องหามาเป็นความเข้มข้นโดยอะไรถ้าเป็นโดยมวลน้องก็เพียงแค่หยิบมวลเนี่ยนะครับมาใส่ข้างหน้าหมายความว่าสูตรความเข้มข้นโดยมวลเนี่ย มันจะใช้มวลของตัวถูกละลายหารด้วยมวลของสารละลายคูณด้วยหนึ่งร้อยและอย่าลืมนะตัวของสารละลายมันเกิดจากตัวทำละลายกับตัวถูกละลายมันมารวมกันพอสูตรที่สองมันเป็นโดย ปริมาตรต่อปริมาตรใช่ไหมแต่พี่จะลบตรงนี้ออกไปอ่ะสูตรที่สองนะพอดีพื้นที่พี่ไม่พอนะครับเราก็จะเปลี่ยนจากความเข้มข้นโดยมวลเนี่ยเป็นความเข้มข้นโดย ปริมาตรครับข้างหน้าตรงนี้เราก็ลบออกลบออกแล้วก็เติมคำว่า ปริมาตรไป อ่า ปริมาตรโอเคประมาณนี้ในขณะที่สูตรที่สามครับเราจะหาโดยมวลต่อปริมาตรใช่ไหมครับเราก็สามารถหาได้จาก โดยมวล เขียนนะ โดยมวล ต่อปริมาตรตัวนี้พี่เขียนไม่พอนะครับ ปริมาตร อ่ะ เราก็มาแก้ข้างหน้าครับตรงสูตรครับกลายจากจากปริมาตรตรงนี้กลายเป็นมวลโอเคปะก็จะได้สูตรใหม่ของมันเป็นการสูตรโดยมวลต่อปริมาตรแต่ในกรณีของข้อนี้มันจะเป็นการหาความเข้มข้นโดยปริมาตรต่อปริมาตรดังนั้นเนี่ยเราต้องใช้สูตรความเข้มข้นโดยปริมาตรในการคำนวณหาซึ่งความเข้มข้นของกรดน้ำส้มนะครับเราทราบแล้วนะครับว่ามันคือร้อยละห้าหรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองแล้วเราใส่ห้าลงไปอ่ะทีนี้ปริมาตรของตัวถูกละลายเรายังไม่ทราบนะครับว่ามันมีน้ำส้มเนี่ยเป็นองค์ประกอบเท่าไหร่ตัวถูกละลายเนี่ยมันคือ กรดน้ำส้ม กรดน้ำส้มนะครับแต่เราทราบว่าน้ำส้มสายชูเนี่ยมันมีปริมาตรสามลิตรอ่ะมันจะกลายเป็นสามคูณกับ หนึ่งพัน เพราะว่าหนึ่งลิตรมี หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรครับแล้วก็ตัวข้างบนเนี่ยเป็นปริมาตร ตัว ถูกละลาย และก็คูณหนึ่งร้อย น้องเห็นอะไรไหมครับหนึ่งร้อยกับ หนึ่งพัน สามารถตัดกันได้ครับตัดตัดตัดโอเคดังนั้นสามคูณสิบใช่ไหมมันก็จะได้เท่ากับสามสิบครับ แล้วก็อันนี้จะกลายเป็น ปริมาตร ตัว ถูก ละลาย อ่าและฝั่งนี้ก็เป็นห้านะครับทีนี้สามสิบมันหารตัวแปรอยู่เราต้องย้ายสามสิบไปใช่ไหมเราย้ายสามสิบเนาะไปคูณกับห้า กลายเป็นห้าคูณกับสามสิบนะครับเท่ากับ ปริมาตร ตัว ถูก ละลาย อ่านะครับ ห้าคูณสามสิบได้หนึ่งร้อยห้าสิบพี่ขอกลับมาฝั่งนี้เนาะหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบลูกบาศก์เซนติเมตรครับซึ่งมันเป็นก็คือเป็นหน่วยของไอ้ตัวนี้แหละปริมาตรของตัวถูกละลายครับดังนั้นคำตอบของเราก็คือเลือกที่ข้อสองเองครับง่ายนิดเดียวครับน้องๆอย่าลืมทบทวนคลิปวิดีโอของพี่ดำนะครับ